สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นตอนสุดท้ายของการใคร่ครวญพระธรรมกาลาเทียนะคะ เราใคร่ครวญพระธรรมกาลาเทียบทที่หกข้อเก้าค่ะ อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร พระคัมภีร์ข้อนี้น่าจะเป็นที่ประทับใจของคริสเตียนหลายคนที่มักใช้สำหรับการหนุนใจในการทำดี ข้าพเจ้าเมื่อได้ยินพระคัมภีร์ข้อนี้ครั้งแรก จำได้ว่ารู้สึกชอบใจกับการยกคำว่าเมื่อยล้ามาใช้คู่กับการทำดี เห็นด้วยกับคำสอนนี้จริงๆ พระเจ้าทรงรู้จักและทรงเปิดเผยให้เราทุกคนทราบชัดว่าการทำดีในโลกนี้อาจทำให้ผู้ที่ทำดีนั้นเกิดอาการเมื่อยล้าได้ และยังสอนให้เรามีความหวังต่อไปด้วยว่าหากเราทำดีอย่างไม่หยุดยั้ง เราก็จะได้เก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควรแน่นอน ความจริงจากพระคัมภีร์ไบเบิลทั้งเล่มสอนให้คริสเตียนทุกคนเชื่อวางใจและอดทนรอคอยเวลาของพระเจ้า ทำให้คริสเตียนที่อ่านและเรียนพระคัมภีร์สม่ำเสมอจะมีความเข้าใจลึกซึ้งกับคำว่าเวลาได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นการรอเวลาอันควรที่เราจะได้เก็บเกี่ยวผลแห่งการทำดีนั้นจึงไม่ใช่เรื่องที่ไร้จุดหมายไร้ความหวังในคนที่เป็นคริสเตียนเลยแม้แต่น้อย การทำดีนอกจากจะทำให้เมื่อยล้าได้แล้ว ก็อาจทำให้เราต้องทนทุกข์ได้อีกเช่นกัน ข้าพเจ้านึกถึงคำสอนที่อาจารย์เปโตรได้เขียนไว้ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อสิบเจ็ดว่า เพราะว่าการได้รับความทุกข์เพราะการทำความดี ถ้าเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าแล้ว ก็ดีกว่าจะต้องทนทุกข์เพราะการประพฤติชั่ว อาจารย์เปโตรบอกว่าการทำดีจะมีการทนทุกข์ด้วย เราจะเห็นว่าบรรดาสาวกคนสำคัญของพระเยซูล้วนเปิดเผยชัดเจนว่าการทำดีนั้นทำยาก และหากพึ่งพากำลังของตนเองด้วยแล้ว เรามีโอกาสต้องทนทุกข์จนอ่อนล้าและท้อถอยไปได้ ถึงจุดนี้เราคริสเตียนทุกคนต้องเชื่ออย่างสุดใจเลยว่าพระเจ้าทรงเตรียมหนทางให้เราทุกคนไว้ในการดำเนินชีวิตด้วยการพึ่งพาพระเจ้าในทุกเรื่องราว แม้กระทั่งเรื่องราวแห่งการทำความดี ขอให้เราเดินกับพระองค์อย่างมั่นคงตลอดไปจนถึงที่สุดเถิด ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน